น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับเมนูมื้อนี้แม่น้องวุ้นสิเฮ็ดตำหนวดหมึกยักษ์เด้อค่ะพี่น้องจ๋าตำหนวดหมึกยักษ์ก็สิมีวัตถุดิบเป็นหนวดหมึกเด้อค่ะล้างทำความสะอาดหั่นแล้วก็ไปลวกไว้เรียบร้อยฮ้อนๆอายห่วยๆอยู่พี่น้องจ๋ามะเขือเทศมะนาวพริกกระเทียมเครื่องปรุงก็สิมีผงชูรสน้ำตาลน้ำปลาน้ำปลาร้าค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับเมนูมื้อนี้เนาะค่ะเนาะตำหนวดหมึกยักษ์จ้าไปค่ะไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้า มาค่ะลงมือตำกันเลยค่ะใส่พริกกระเทียมลงไปค่ะแม่น้องวุ้นจะใส่เกลือนิดนึงนะคะ กันพริกกระเด็นจ้าตำค่ะบัดนี้ ตำจนพริกละเอียดเขาจะสิปรุงเด้อค่ะเด้อ แม่น้องวุ้นก็สิบ่ให้แหลกหลายดอกจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวมันสิเผ็ดโพดเนาะ จ้าเอาประมาณนี้ค่ะปรุงเลยจ้าบัดนี้ มาค่ะ ผงชูรสจ้า น้ำตาลค่ะพี่น้องจ้า ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ2 ทัพพีเลยจ้าพี่น้อง สิบ่เข้มติเนาะบัดนี้ปลาหมึกก็มีความเข้มอยู่ ใส่บักนาวหลายๆเอาจ้ะน้ำปลาค่ะ มะนาวค่ะ หน่วยหนึ่งเด้อค่ะแล้วก็มะเขือเทศหั่นไว้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ยั่วเครื่องให้เข้ากันจ้ะ ก็จะได้น้ำแบบนี้นะคะ นี่ บัดนี้ก็สิใส่ปลาหมึกของเราลงไปเลยจ้า มาค่ะปลาหมึกที่ลวกไว้นะคะใส่ปลาหมึกที่ลวกไว้ลงไปเลยนะคะ ห่อนๆอยู่ดิพี่น้อง ยังอายอยู่ นูนลวกว่าหันเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ มันมีน้ำก็เลยค่อยเอาลงจ้าพี่น้องจ้า ถ้าเทเดี๋ยวน้ำที่อยู่ในจานมันสิเหี่ยลงไปนำ นี่ค่ะ พอใส่ปลาหมึกลงไปแบบนี้แล้วก็ยั่วค่ะพี่น้อง บ่มีผักชีใบเลื่อยอีกคือเก่าละค่ะพี่น้องจ้า มีผักชีใบเลื่อยโห้ยนี่ โอ้ย แซ่บ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ตำหนวดหมึกยักษ์ค่ะพี่น้องจ้า ไปค่ะบัดนี้ เตรียมถาดมาขึ้นเสิร์ฟกันเลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไปจ้า มาค่ะ เตรียมถาดมาแล้วเทเลยค่ะ เทตำหนวดหมึกยักษ์ขึ้นเสิร์ฟเลยจ้า เทเลยเด้อค่ะ บัวรัวบัวรัวเลย โอ้ย สะใจมากเลยค่ะ นี่จ้าพี่น้องจ๋า เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ สำหรับตำหนวดหมึกยักษ์ของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ คันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้น ก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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  ที่สำคัญลืมบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ๋า กดซับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้ลาไปกับตำหนวดหมึกยักษ์ค่ะ พบพ้อกันใหม่ในหน้าคลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ